เสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป LWC ลุมพินี World Championship Super Champ มวยรอบเงินชโย สินเชื่อจำนำทะเบียน พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ น้องปลายเล็กพายแปซิฟิก ขาลุยสายบวกจากสระบุรี แพรวา สิทธนายนุ จอมหวดแข้งเดือดจากนครราชสีมา ชี่ชิวหลาน จอมยุทธหญิงขาบูแดนมังกรจากจีน นิลูฟาเนมัตปัว สาวเปอร์เซียพันดุจากอิหร่าน มวยรอบ Global House กลางปี พิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปอนด์ แสงตะวันซุปเปอร์เล็กมวยไทยขุนศึกหมัดสั่งจากบุรีรัมย์ฟ้านิมิตวิริยะฟาร์มขุนเข่าพลังเกินร้อยจากร้อยเอ็ดคิมอินแจ ขาลุยแดนโสมจากเกาหลีใต้ คาร์ลอสเทียซิราแซมบ้ากำปั้นดุจากบราซิลศึกไต่บัลลังก์ลุมพินีพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ขาลุยเมืองรถม้าบังรอนลูกพ่อพญาเสือมวยแข้งหนักจากลำปางดวลกับขาลุยพันแกร่งฮอตบิวแฟร์เทคนักสู้ชาวฟินแลนด์เชื้อสายไทยที่คว้าแชมป์มาเพียบ LWC ลุมพินี World Championship Super Champ สดทางช่อง แปด เสาร์นี้ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไปแฟนมวยไทยห้ามพลาด Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ